จุดจบของผู้ที่ขายวิญญาณให้ซาตาน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีผู้คนมากมายที่ยอมขายวิญญาณของตนให้กับซาตาน เพื่อแลกกับสิ่งที่พวกเขาปรารถนา แต่สิ่งหนึ่งคือ ซาตานไม่เคยให้อะไรกับใครฟรีๆ ทุกสิ่งมันมีราคาที่ต้องจ่าย 1. โรเบิร์ต จอห์นสัน นักกีตาร์ที่แลกพรสวรรค์ของเขากับปีศาจ โรเบิร์ต จอห์นสัน เป็นนักดนตรีสัญชาติอเมริกันที่ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพลที่สุดในดนตรีบลูส์ แต่เขาไม่ได้เริ่มต้นด้วยพรสวรรค์ที่โดดเด่น กลับกันเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์ในสมัยวัยหนุ่มว่าเขาเล่นดนตรีได้ห่วย แถมไม่มีใครสนใจใน skill ของเขาเลย แต่หลังจากที่เขาหายตัวไปช่วงหนึ่ง เขากลับมาพร้อมกับฝีมือที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง นิ้วมือของเขาเคลื่อนที่ไปบนสายกีตาร์อย่างเหนือเชื่อ ท่วงทำนองที่เขาเล่นเต็มไปด้วยพลัง จนใครๆ ก็ต่างบอกว่าเป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์ธรรมดา แต่มีเรื่องเล่ากล่าวว่าในช่วงเวลาที่เขาหายตัวไป เขาได้เดินทางไปที่สี่แยกแห่งหนึ่ง และที่นั่นเองเขาได้พบกับบุคคลลึกลับ ซึ่งไม่มีใครอื่นนอกจากซาตาน โรเบิร์ตส่งมอบกีตาร์ของเขาให้กับบุคคลนั้น และเมื่อมันคืนกีตาร์กลับมาให้โรเบิร์ต เขาก็ได้รับกับพรสวรรค์อันน่าอัศจรรย์เป็นการแลกเปลี่ยน แต่หลังจากมีชื่อเสียงในเวลาอันสั้น โรเบิร์ตก็ได้เสียชีวิตในวัยเพียง 27 ปีเท่านั้น บ้างก็มีข่าวลือว่าเขาถูกวางยาพิษ หรือบางทีอาจถึงเวลาที่ปีศาจมาทวงเอาคืนวิญญาณของเขา อเลสแตร์ โคลี นักเวทดำผู้ประกาศตนว่าเป็นสัตว์ร้าย